ทีนี้การใช้งานนะครับมันต้องใช้ร่วมกับอุปกรณ์ที่ ผมจะใช้งานร่วมกับตัว HS นะครับ
Run.
อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับทุกคน
วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับตัว netPower 15FR ของ MikroTik นะครับมันจะมาพร้อมพอร์ต PoE in นะครับ 15 พอร์ต แล้วก็จะมีพอร์ต PoE out เพียงแค่พอร์ตเดียวเท่านั้นนะครับ ในโหมด Switching นะครับของตัวนี้นะครับจะสามารถรองรับความเร็วได้นะครับอยู่ที่ 2,742 เมกะบิตนะครับ อาจจะเขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมเกมจาก KAPNetwork เช่นเคยนะครับ วิดีโอนี้จะเป็น EP ที่ 2 นะครับสำหรับตัว netPower 15FR นะครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิวหรือว่ามาบอกว่ามันไอตัว netPower 15FR เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับผมแล้วมันทำงานยังไงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวิธีการเสียบอุปกรณ์เนี่ย มันจะเสียบยังไงนะครับแล้วไอพอร์ตที่มันมี PoE in PoE out เนี่ย มันใช้งานยังไงนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอเคนะครับรูปแบบการต่อนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะฮะผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับว่า นะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่วิดีโอที่แล้วนะครับว่า อุปกรณ์นะครับมันจะเป็น พอร์ตที่รับ PoE in เข้านะครับผมแล้วก็จะมี PoE out เพียงแค่พอร์ตเดียวนะครับทีนี้การใช้งานนะครับมันต้องใช้ร่วมกับอุปกรณ์ที่ ผมจะใช้งานร่วมกับตัว HS นะครับนะฮะตัว HS เนี่ยจะมีพอร์ต PoE out เนี่ย1พอร์ตนะครับ นะ สมมุตินะครับว่า ตัว HS เนี่ยตัวนี้นะครับ เป็น เราเตอร์ที่อยู่ที่บ้านลูกค้านะครับหรือว่าอยู่ในห้องหรือว่า ใช้สำหรับเป็นพวกหอพักหรือว่าตามชุมชนหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเราเตอร์ที่อยู่บ้านลูกค้า1ตัวนะครับ นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนบ้านลูกค้าหรือว่าอยู่ในห้องนะครับสำหรับใช้ในหอในอะไรพวกนี้นะครับ1ตัวนะฮะทีนี้ วิธีการต่อนะครับเราก็ต่อจากพอร์ต PoE out นะครับของอุปกรณ์นะครับเห็นไหมครับ เข้ามาที่ ตัว netPower 15FR ตัวนี้นะครับนะแล้วพอร์ตที่เป็นพอร์ต PoE out ตรงนี้นะครับ1พอร์ตนะฮะก็ต่อมาที่ netPower 15FR นะครับที่พอร์ต PoE in นะครับอีก1พอร์ตนะครับอ่ะทีนี้นะครับสมมุติว่า ตัวแรกนะครับ HS ตัวแรกตัวนี้นะครับ มีการใช้งานนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟเข้าไปนะครับผม สมมุติว่าเป็นลูกค้านะครับเสียบเราเตอร์เพื่อจะใช้งานนะครับ นะฮะ เดี๋ยวรอเราเตอร์บูตสักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อตัว HS ตัวนี้บูตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ที่พอร์ต 5 นะครับ มันจะจ่ายไฟออกไปนะครับ เป็น PoE out ออกไปนะครับ แล้วเรามาดูที่ตัว netPower 15FR นะครับผม จะเห็นว่าไฟมันติดขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวรอนะครับ รอให้อุปกรณ์มันบูตสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะส่ง PoE out ออกไปนะครับ ตัว netPower 15FR ตัวนี้นะครับ มันจะไม่มีเสียง ตีดนะครับ จะไม่มีเสียงบูตนะครับผม นะฮะ นะครับ เมื่ออุปกรณ์บูตเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะเห็นว่าไฟพอร์ตแลนนะครับ ก็จะติดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ไฟ PoE out นะครับ ที่พอร์ต PoE out เนี่ย มันก็จะติดขึ้นมาเหมือนกันนะครับผม นั่นแสดงว่าอุปกรณ์เนี่ยได้ปล่อย PoE ไปให้อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะ เห็นไหมครับ เมื่อมันปล่อย PoE out ออกมานะครับผม มันก็จะจ่ายไฟต่อให้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดึงปลั๊กออกนะครับผม ดึงปลั๊กตัว HS ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวแรกออกนะครับ ทีนี้นะครับ ดูนะครับว่า อุปกรณ์มันก็จะดับไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ทั้ง2ตัวนะ มันจะดับไปทั้ง2ตัวนะครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบตัว HS ตัวที่2นะครับ สมมุติว่า ตัวที่1เนี่ยนะครับ เลิกใช้งานนะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับ ทีนี้จะมาเป็นตัวที่2แทนนะครับผม เมื่อเสียบปลั๊กนะครับ ก็รออุปกรณ์บูตสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อตัว HS ตัวนี้นะครับบูตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อมีการต่อ สายไว้ที่พอร์ต 5 นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมี PoE out ออกไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์ netPower นะครับ เห็นไหมครับ ตัว netPower นั้นมันก็จะติดขึ้นมานะครับ เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันรับ PoE in นะครับ เมื่อสวิตช์ตัว netPower นะครับ เห็นไหมครับ มันมีไฟเลี้ยงเข้ามานะครับ มันก็จะ จ่าย PoE out ต่อมาให้อีกตัวหนึ่งได้ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเสียบได้ทีละตัวหรือว่ามันเสียบพร้อมกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เห็นไหมครับ มันสามารถใช้งานพร้อมกันได้นะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเสียบpower ทั้ง2ตัวนะครับ เห็นไหมครับ เสียบ power ทั้ง2ตัวนะครับ จ่าย PoE เข้ามาให้ตัวนี้นะครับ ได้ทั้ง2ตัวนะครับ เห็นไหมครับ พอร์ตมันมีทั้งหมด 15 พอร์ตนะครับ ที่เป็น PoE in นะครับ สามารถเสียบพร้อมกันได้ทั้ง 15 พอร์ตนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าด้านข้างนะครับ มันจะมีช่องให้เสียบ อะแดปเตอร์ DC นะครับ หากใครไม่ต้องการเอาไปใช้กับ พวกที่เป็นเราเตอร์ HX ที่มี PoE out แบบนี้นะครับ ก็สามารถเสียบ อะแดปเตอร์เข้าที่ช่องนี้แล้วก็ใช้เป็นสวิตช์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ นะครับ ทีนี้มีคำถามเข้ามานะครับผมว่า ตัว netPower ตัวนี้นะครับ มันใช้กับกล้องวงจรปิดได้หรือไม่นะครับ ผมจะบอกว่า ตัว netPower ตัวนี้นะครับ Solution มันไม่เหมาะกับการใช้ กับกล้องวงจรปิดนะครับผม เพราะว่า กล้องวงจรปิดนะครับ มันต้องการ PoE out นะครับ เพื่อจ่ายไฟออกไปให้ตัวมันนะครับ แต่ว่าตัว netPower ตัวนี้นะครับ ตัวมันเองเนี่ย มันต้องการรับ PoE in นะครับ แต่ถ้าเอาไปใช้เป็นสวิตช์ธรรมดาเนี่ยใช้ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาไปใช้กับ กล้องวงจรปิดในเรื่องของ PoE นะครับ มันไม่เหมาะครับผมใช้งานไม่ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับการใช้งานตัว netPower 15FR นะครับ หรือที่เขาเรียกอีกแบบหนึ่งว่า Reverse ไฟนะครับผมก็จะมีการใช้งานแบบประมาณนี้นะครับ ประมาณที่ผมเนี่ยทำให้ดูนะฮะสำหรับใครจะเอาไปประยุกต์ใช้แบบไหนนะครับ ก็สามารถลองเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับผม ใครมีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ตัวนี้หรือว่าตัวอื่นๆนะครับ สามารถ ถามคำถามเข้ามาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ก่อนจากกันไปนะครับผม ถ้าใครอยากจะซื้อสินค้านะครับ หรือว่าอุปกรณ์ network อุปกรณ์เราเตอร์พวก MikroTik นะครับ อุปกรณ์ Wi-Fi อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วต้องการบริการ support หรือว่าบริการหลังการขายนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ ที่ KAP Network นะครับ เรามีบริการจำหน่ายสินค้านะครับ พร้อมทั้งบริการ support หลังการขายนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ